หาเงินซื้อเครื่องมือแพทย์ โตโน่เตรียมว่ายข้ามแม่น้ำโขง เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของดารานักร้องหนุ่มคนดัง โตโน่ภาคิน ได้ผุดโครงการเก็บรัก และกำลังจะจัดกิจกรรมล่าสุดอย่าง One Man and the River ภารกิจว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง จากฝั่งนครพนมไปยังฝั่งท่าแขก สปป.ลาว เพื่อระดมทุนที่ได้จากการทำครั้งนี้ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งในอินสตาแกรมของหนุ่มโตโน่นั้นได้โพสต์ข้อความว่า มันคงเป็นกิจกรรมที่หนักที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเลย แต่ผมคิดว่ามันคุ้มนะครับ ถ้าจะพอช่วยให้คุณหมอคุณพยาบาลทำงานได้ง่ายขึ้น มีอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับช่วยเหลือคน รวมถึงสัตว์ และที่สำคัญที่สุด ถ้าพวกเราช่วยกันทำให้แม่น้ำทุกสายของทั้งไทย และลาวสวยงามขึ้น มันคงเป็นอะไรที่มีค่าที่สุดเลยล่ะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานหลายคนที่สละเวลามาประชุมในครั้งนี้นะครับ ผมจะใช้ชื่อภารกิจครั้งนี้ว่า One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ต่อจากนี้ไปคงต้องเริ่มซ้อมแล้ว หลายคนเป็นห่วงกลัวเรื่องอันตราย ขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่เรื่องสิ่งแวดล้อมสำคัญกว่าครับ เรื่องที่ทำไมเราถึงมาว่ายน้ำ แม่น้ำโขงอยู่กับเรามานาน ให้ทั้งอาชีพ อาหาร และมีประวัติความเป็นมาที่เรารัก เราศรัทธาและผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาว ถ้าการว่ายน้ำครั้งนี้ทำให้ทุกคนหันมาช่วยกันดูแล ใส่ใจดูแลแม่น้ำลำคลองกันมากขึ้น ประเทศของเราเป็นประเทศที่มีแม่น้ำหลายสายเลยนะครับ สำคัญมากๆ แล้วลองคิดดู ถ้าเราทำให้แม่น้ำทุกสายของเรา มันสวยงาม มันสะอาด เราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อีกมากมายขนาดไหน